ก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่ ดูคลิปนี้อยู่เนาะ วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์ที่ 29 มีนาคมนะครับ 2568 นะ วันนี้ก็มาทำบุญ วันศาสตร์ไทยนะครับที่วัดสำงามนะครับ ก็ ที่บ้านสำงามนี่ก็จะทำที่วัดเนาะทำบุญเรียกว่าตรุษสี่สงกรานต์ห้าสมัยก่อนนะทุกวันนี้ก็ ที่บ้านก็ทำที่วัดที่บ้านก็ทำเหมือนกันก็คือทำบุญตรุษไทยเนี่ย4 วัน แล้วก็ ไปทำบุญสงกรานต์อีก5 วัน ผมก็ตั้งใจว่าจะมาทำให้ได้ทุกวันนะครับเมื่อวานแม่มาด้วยนะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้มา ทำกับข้าวมาให้ก็อันนี้พระกำลังสวดนะฮะ ก็พอจัดเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วก็ลงมาที่ศาลาริมสระน้ำหลังเมรุเผาผีวัดสำงามนะครับ มาเล่าธรรมด้วยภาษาใจนะครับมาแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ธรรมะนะครับมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมะนะฮะให้เพื่อนๆฟังเพื่อมีประโยชน์นะฮะ สำหรับคนที่สนใจแล้วก็มีบุญสัมพันธ์ที่ดีกันกับผมนะฮะ ก็จะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่ผมสื่อออกไปนะฮะ เมื่อวานมีเรื่องตื่นเต้น แผ่ <laughs> นดินไหว 28 มีนาคมนะครับประมาณ บ่ายโมง20 นอนอยู่ ไหลแรงอ่ะไหวแบบบ้านหวั่นเลยอ่ะ ตกที่แรกนอนอยู่ตกใจเอ๊ะ ทำไมบ้านมันโค้งเนาะ แม่บอกว่า เรียกผมมึงไปดูที่ใต้ถุนบ้านเนี่ยมีใครมาเขย่าบ้าน บอกแม่ ผมว่าแผ่นดินไหว <laughs> ใครจะมาเขย่าบ้านใต้ถุนบ้านแม่ผมไม่รู้เลย แล้วก็นอนดูทีวีของแกไปแล้วแบบ มันโอ้โหโค้งไปโค้งมา กลัวว่าบ้านจะล้มไปหลังคือบ้านผมอยู่ริมน้ำเนาะ อยู่ริมน้ำกลัวมันจะสไลด์ลงไป ก็บอกแม่มังออกมังนอกยืนนอนอยู่ทำไมเล่า แผ่นดินวันไหวอะเนี่ยมันยังไม่รู้เรื่องยังไงแม่บอก แกเข้าใจว่า ทำไมอยู่ๆบ้านมันโค้งคิดว่ามีคนไปอยู่ใต้ถุนแล้วมาเขย่าบ้าน <laughs> ปรากฏว่า พอออกมาข้างนอกนะคนออกมาเต็มเลยเว้ย แสดงว่าคือพอหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีข่าวมาว่า <coughs> เกิดแผ่นดินไหวศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศพม่ากลางแบบ ไหวแบบ ลึกลงไปในพื้นดิน10 กิโลนะครับไหวครั้งแรกใน 8.2 ริกเตอร์ถือว่าแรงมากเลยครับ ระดับนี้โอ้โหโคตรแรงเลยแหละ แล้วก็อาฟเตอร์ช็อคอีก 7.1 คราวนี้มันขยายวง รัศมีมัน1,000 กว่ากิโล ภาคเหนือไปถึงกรุงเทพอ่ะกรุงเทพนี่แบบ ตึกสูงๆนี่ตึกอะไรสตงอ่ะถึงกับถล่ม ที่จตุจักรกันเนาะดูอ่ะถล่มลงมาเลยปุ๊บโอ้โห เหมือนที่เขาระเบิดตึกทิ้งเลยแหละครับ ก็ในชีวิตก็ไม่เคยเจอผมว่าเพื่อนๆเหมือนกันนะครับดูจากข่าวเนาะทุกคนก็ตกใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม มันมีแบบแผ่นดินไหวเกิดขึ้นในเมืองไทยแล้วก็แรงด้วยนะครับขนาดเราไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลางนะเราแค่แบบอยู่วงนอกอ่ะยังขนาดนี้ พอมาดูข่าวดูภาพที่สื่อมวลชนจาก ในโซเชียลเนาะ พม่านี่โอ้โห ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านตึกเนาะที่พังนะครับบ้านตึกแล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำก็พัง แล้วก็ แผ่นดินแยกเป็นทางยาว นะครับนี่แหละคือภัยธรรมชาตินะฮะ ในกรณีอย่างเงี้ย อันนี้เราพูดธรรมะเนาะ สติสำคัญที่สุดเลยครับ เราเผชิญหน้ากับภัยพิบัติเลยพวกเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะตกใจแล้วก็กลัว ส่งเสียงโวยวายวุ้งเว้ยอะไรเนี้ย สติไม่ค่อยอยู่กับตัวเพราะว่าหนึ่งคือขาดการฝึกฝน ไม่ได้ฝึกไว้ไงพอเจอเรื่องอะไรขึ้นมาปุ๊บปั๊บขึ้นมาก็จะจิตมันหลุด กลัวตาย ไม่ผิดหรอกมันถูกนะครับทุกคนกลัวตายอยู่แล้วแหละผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่า ถึงกลัวมันก็ตายถ้าถึงเวลามันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ากลัวแล้วจะไม่ตายนะครับกลัวแล้วก็ถึงเวลาถ้าเกิดเอาอย่างกรณีของไอ้ตึกถล่มสตง.คนพนักงานหรือว่าพวกคนงานที่ทำงานอยู่บนตึกอ่ะเขา วันนี้เขามีคลิปให้ดูก่อนที่ตึกจะถล่มอ่ะมันมีคนงานทำงานอยู่แล้วก็ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายคือยังไม่รู้ว่าตึกมันจะถล่ม ทำงานอยู่ตอนบ่ายเนาะหลังจากกินข้าวเสร็จก็มานั่งทำงานอะไรเงี้ย ก็กำลังจะผูกเหล็กผูกอะไรกำลังจะเทปูนอะไรเงี้ย ช่วงวินาทีก่อนที่มันจะถล่มลงมาเนี่ยเขาไม่รู้ตัวนะไม่มีใครรู้หรอกถ้ารู้ก็คงไม่ไปทำหรอกใช่ไหม เนี่ยคือชีวิตแหละคือความที่ว่าเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยก็ไม่รู้จะทำไงเนาะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ใครไปอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่รอดหรอกมันจะหนีทันได้ไง ใช่ไหม หนีไม่ทันอยู่แล้วนะครับตึกทั้งตึกถล่มลงมา เนี่ยคือความไม่แน่นอนของชีวิตเราไม่รู้ว่า ออกจากบ้านไปเราจะไปเจออะไร บางทีก็ รักษาสุขภาพแข็งแรง ทำนู่นทำนี่ให้แบบจิตใจดีเบิกบานแข็งแรงออกกำลังกายกินดีอยู่ดีวันหนึ่งเกิดแบบนี้ขึ้นมา มันไม่ได้ใช้เลยนะเงินที่เราหามาได้ แล้วก็ถึงในภาวะแบบนั้นน่ะ เราคิดดูซิว่ามันจะกลัวขนาดไหน ถ้าเราไม่ฝึกจิตไว้เพราะฉะนั้น ผมออกมาพูดเนี่ยผมออกมาเล่าทำด้วยภาษาใจเนี่ยก็ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องหันมาเรียนรู้ธรรมะ หันมาสนใจธรรมะหันมาฝึกปฏิบัติ นะครับรักษาศีลเจริญสมาธิฝึกฝนปัญญา เพราะว่า เชื่อว่าอาจจะเป็นครั้งแรกของหลายๆคนนะส่วนใหญ่นะ ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แบบโอ้โหมันเห็นชัดขนาดนี้คือแบบ คือมันวันที่แบบโค้งไปโค้งมาเงี้ยตึ้งตึ้งเนี่ยผมไม่เคยเจอน่ะผม50กว่าแล้วผมเพิ่งมาเจอครั้งแรกแม่ผมบอกว่าตั้งแต่เกิดมาอายุ80กว่าก็เพิ่งเจอ เดี๋ยวมันจะมีมาอีกนะครับมันจะมีแบบนี้มาเพราะว่าตอนเนี้ย โลกมันขยับ มันเกิด อะไรเขาเรียกว่า โลกมันร้อนอ่ะ การเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ น้ำแข็งของโลกละลาย เราดูแต่ข่าวเราจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่ว่ามันส่งสัญญาณ มาแบบตลอดเลยนะครับถ้าเราสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดอย่างเงี้ยโควิด -19 อ่ะ แล้วก็ภัยแรงๆภัยธรรมชาติสึนามิ ลมพายุแรงๆ อะไรต่างๆเหล่านี้ คือถ้าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์เราก็จะไม่รู้สึกกลัว เราก็แค่ว่าโอ้โหมันน่าสงสารเนาะโอ้โหมันน่ากลัวเนาะแต่ว่าเราอยู่บ้านเราปลอดภัยไง ต่อเมื่อมันเกิดกับเรา ถ้าเราจะพลัดจับผลูอยู่ตรงนั้นขึ้นมาเอาอย่างกรณีของแผ่นดินไหวเมื่อวานเนี้ย บางคนสติหลุด ร้องโวยวายบอกโอ้ยอะไรเงี้ยกลัวตายมีคนหลายคนมาสารภาพบอกว่าไม่เคยเจอกลัวมากเลย กลัวตาย <laughs> กลัวตายจริงๆ คือเราอยู่ในเหตุการณ์แบบเนี้ยสติสำคัญที่สุดนะครับ สติมันจะทำให้เราเนี่ย แบบยังไงอ่ะมันอาจจะไม่ปลอดภัยหรอกไม่แบบอาจจะแบบ ยังไงอ่ะ อาจจะมีอุบัติเหตุอะไรหรืออะไรเกิดขึ้นกับเราแต่ว่าใจเราไม่เสียไง เราถ้าเราฝึกไว้ดีนะเรายอมพร้อมที่ว่าอาจจะเกิดก็เกิด ไม่ต้องห่วงไม่กังวลอะไรเงี้ย เนี่ยคือประโยชน์ของคนที่เรียนรู้ธรรมะแล้วก็ฝึกพัฒนาสติ ถ้าเรามีสติเข้มแข็งคุ้มครองใจเนี่ย มันทำได้แต่ร่างกายไง ไอเหตุการณ์พวกนี้นะมันทำแต่ร่างกายแต่ว่าใจเราจะไม่เสีย เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาในขณะนั้นนะเกิดตายขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดเรากลัวขึ้นมาเนี่ยมันทุคติอยู่แล้วแหละ มันไปไหนไม่ได้เลย <laughs> มันไปทุคติครับ เพราะว่ามันจะมีสุคติกับทุคติไงตายด้วยความหวาดกลัวตายด้วยความห่วงเนี่ยตายด้วยความแบบ อะไรแบบไม่อยากตายอย่างเงี้ย มันไม่มีทุคติเป็นที่หมายนะครับเพราะนั้นเราเกิดมาเนี่ยเราตายแน่นอนอยู่แล้วแหละไม่มีใครเพาะรอดหรอกไม่มีใครรู้วันตายด้วยนะครับฉะนั้น ถ้าเราหันมาสนใจเรียนรู้ธรรมะเนี่ยฝึกปฏิบัตินะครับฝึกพัฒนาสติเนี่ย บ่อยๆให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอ ให้ใจมันมีกำลังมากๆนะครับ เผื่อวันหนึ่งเกิดมันเจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ย เราจะได้มี ที่ไปที่ดีมีสุคติเป็นที่หมายนะครับคือไม่ได้มาแช่งกันนะแต่ว่านี่คือความจริงของโลกและชีวิตนะครับ เราไม่ได้แก่ตายความตายเนี่ยมันไม่ใช่มีเฉพาะคนแก่นะครับ ความตายเนี่ยมันเกิดได้กับทุกคนกับทุกช่วงชีวิต นะครับ เพราะความหลงเราเลยมองข้ามตรงนี้เราก็เพลินอยู่กับโลกอยู่กับ การงานอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัว ไม่ค่อยได้คิดถึงมันนะครับ ต่อเมื่อวันหนึ่งเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมากับเราจวนตัวเนี่ย แล้วเราไปคิดตอนนั้นมันไม่ทันไง <laughs> ไปปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นไปนิพพานเนี่ยมันไม่ทันนะครับตอนเป็นๆอยู่ไม่ฝึกไว้ไม่มีทางเลยนะครับเพราะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องทำ ทุกวันสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับเราอันดับแรกคือเราต้องรักษาศีลนะศีลห้าก็ได้นะครับรักษาให้มันเป็นปกตินิสัย เนี่ยมันจะเป็นก้าวแรกของการที่จะพัฒนา ปัญญาให้มันเกิดขึ้น คือเราไม่ใช่มีปัญญาเพื่อจะไปหาเงินหาทองอะไรนะปัญญาทางพุทธเนี่ยมันหมายถึงปัญญาตัวที่ไปสลายความยึดมั่นถือมั่นไปรู้ความจริงของโลกและชีวิตแล้วก็จิตมันปล่อยวาง นะครับหยุดปรุงแต่งอย่างเงี้ย นะครับฝึกตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้ถึงจุดที่แบบเวลามันเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเรื่องวิกฤตในชีวิตอย่างเงี้ย ตัวนี้มันจะช่วยได้ ระดับหนึ่งเลยครับมันอาจจะไม่ทั้งหมดหรอกเพราะว่าเราต้องฝึกมันต้องใช้เวลานะครับแต่ว่า เราจะมีเครื่องมือ มีอุปกรณ์หรือว่าเครื่องมือที่จะไปสู้กับไอ้ตรงนั้นนะครับไอ้ตรงที่แบบความทุกข์มันเกิดขึ้นในใจเราอะ เราจะมีวิธีจัดการกับมันว่าให้มันทุกข์น้อยลงหรือว่าไม่ให้มันทุกข์ความทุกข์นั้นอยู่กับเรานานเป็นระยะเวลานานที่เราแบบไม่สบายใจอย่างเงี้ย การปฏิบัติธรรมเนี่ยการฝึกมันมีขั้นตอนของมันนะครับมันต้องเป็น step ไม่ใช่ว่าเราคิดปุ๊บเราทำได้ปั๊บเลยหรอกนะครับอันนั้นก็มีอยู่แต่ว่าเขาฝึกสะสมบารมีมาเยอะนะครับอย่างท่านพายะท่านอะไรเงี้ย สะสมบารมีเลยมาเยอะได้ยินพุทธเจ้าพูดไม่กี่ประโยคก็สามารถที่จะตื่นโพลงได้แต่เสมอเราท่านอย่างผมอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนๆเงี้ย มันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา <laughs> มันฟังพระไม่รู้กี่ร้อยกี่พันองค์มามันก็ยังไม่กระเตื้องขึ้น มันก็ยังแบบ ความทุกข์ก็ไม่หายไม่เบาปฏิบัติยังไงมันก็ยัง เจอทุกข์มันก็ยังทุกข์อยู่อย่างเงี้ย คือเราเป็นพวกแบบบัวแบบกำลังเพิ่งโผล่จากตมไง ไม่ใช่บัวใต้ตมนะไม่ใช่บัวใต้เลนบัวกำลังเพิ่งโผล่จากตมเพราะนั้น เวยอะไรเนยยสัตว์อะไรทั้งหลายเนี่ยเวยเนยสัตว์เนี่ยก็คือ มันต้องสะสมมันต้อง ปฏิบัติต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเพื่อให้มันเกิดประสบการณ์ขึ้นกับใจเจ้าของนะครับมันเราจะไปคิดว่าเราฟังแล้วเราจะรู้เรื่องเลยนะครับน้อยคนแบบนั้นนะครับ เอาซะว่าเราเป็นนักศึกษาเราเป็นนักปฏิบัติเราต้องทำแบบต่อเนื่องสม่ำเสมอ เดี๋ยวถึงเวลาจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเรามีของเก่ามาเยอะเนี่ย ถ้ามันจะรู้ขึ้นมาเนี่ยมันฟังไม่กี่ประโยคมันก็เข้าใจแหละพอเข้าใจปุ๊บเราก็ลงมือปฏิบัตินะครับเพราะฉะนั้นเชิญชวนเพื่อนๆเนาะ มันความตายมันใกล้เข้ามาแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่ามันอยู่ไกลเราหรอกนะฮะเนี่ยเราเหตุการณ์เลยนะไหม คนที่ไปทำงานตามตึกตามอะไรเนี่ย ที่แบบเขามันถล่มลงมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แต่ว่าชีวิตมันคือความไม่แน่นอนไง เพราะนั้น ถ้าเราไม่ฝึกเตรียมพร้อมไว้นะครับ ให้จิตมันพร้อมรับทุกสถานการณ์เนี่ย มันเกิดมามันเสียชาติเกิดไง <laughs> มันตายฟรีนะครับเพราะนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาเกิดในแผ่นดินไทย มีครูบาอาจารย์มีนักปราชญ์เยอะมีคนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่าFacebook จากไลน์จากอะไรที่เขาส่งมาให้นะครับ อย่ามีอคติ อย่าประมาท อย่าคิดว่าเอาไว้แก่ก่อนเอาไว้ให้มันหมดภาระก่อนแล้วค่อยปฏิบัติมันไม่ทันนะจะบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ทันหรอกนะครับยิ่งทุกวันนี้ยิ่งโอ้โหใจหายใจคว่ำนะครับขับรถออกไปก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพราะคนมันอารมณ์ร้อนเยอะนะครับคนติดยาเสพติดก็เยอะ ขาดสติเยอะมาก เราทำยังไงเราไปแก้คนอื่นมันไม่ได้ไง เรามีวิธีเดียวคือเราต้อง มาเปลี่ยนตัวเจ้าของเปลี่ยนที่ใจเราอะให้มันพร้อมรับทุกสถานการณ์ถ้าเราทำบุญสร้างกุศลไว้บ่อยๆเนี่ย มันก็จะมีพลังงานอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือคอยปกป้องคุ้มครองเราไม่ให้ตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบคับขันแบบ